แลสีเธอ ดูน่ากินจัง เธอ ภูผามะม่วงแช่อิ่ม จากเพจพี่เอผัวร้องเมียเต้นเธอ ใครสนใจนะ แลแล้วถึงนึกอยากนะ เดี๋ยวฉันแปะพิกัดไปให้ แต่ว่าชิมก่อน เราไม่ชิมเราไม่รู้เธอ หอมทะลุจอเธอ ตัดเลยแล้วกันนะเธอนะ ว้า ได้ลุย โอ้โห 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 ล้นชามเลยเธอ แลสี แลสี ดูดี สีสวยน่าทานเธอ เอาเธอชิมแลก่อนสักหนึ่งชิ้น ลูกม่วงอ่อน โอ้ย เธอไม่ทันคาวปลอกที หอมขึ้นมูกเลยเธอ มันไม่ส้ม มันไม่ไรเลย อร่อย อร่อยจริง ฟัง ฟังเลย มะม่วงแช่อิ่มเป็นมะม่วงเบานะเธอนะ เห็นแล้วแช่มาสีสวยมากเลยเธอ สวยพ้นๆ คนชิมเลย สวยพ้นๆ เจ้าของแบรนด์เลยเธอ จากเพจผัวร้องเมียเต้นเธอ เดี๋ยวฉันแปะเพจไปให้ ฉันแปะลิงก์ไปให้เธอ ถิ้มทีเดียวแหละเธอสั่งได้เลย อร่อย